มันดับแล้วใช่ไหมน้อย ดับแล้วเนาะ
เป็นบ้านร้างแล้วมันไหม้ได้ยังไงเนี่ย
มันอาจจะเป็นคนไอ้
หนูว่ามีคนเข้าไปจุดหรือเปล่า
ใช่ใช่คนเข้าไปไอ้นี่ไงไอ้แอบพักแล้วก็
ใช่ แอบพักแล้วก็
สูบบุหรี่กินอะไรเหล้า
ใช่
แล้วก็ยาบ้าอะไรพวกนี้แหละ
เพราะบ้านตรงนี้มันเป็นบ้านร้างอะเนาะ
ใช่
โอ้ไอ้ตึกเพชรเก้าสี่ใกล้ๆมันน่ากลัวอยู่แล้วน่ะ
ใช่
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ เก็บไว้เก็บไว้
เห็นไหมพี่
ไอ้นี่ดับแล้วนี่เห็น
ว่า เขาคงใครคงไปขายหรือเปล่า
หนูก็ว่า
เขาแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจคงอาจจะแบบว่า
คนเข้าแอบไปพักไง
สูบบุหรี่อะไรอย่างนี้แหละ
เพราะว่ามีทีมีคนเข้าไปนอนในนั้นอ่ะ
บ้านเก่าเนอะเสียดายเนอะ
ใช่บ้านเก่า
ใช่
รู้สึกบ้านหลังนี้เขายกให้ประเทศไม่ใช่เหรอคะ
น่าจะยกให้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีใครมาเฝ้ามาดูเลยไง
ไม่จะหมดแล้ว
ยกให้พระเทพไปตั้งนานแล้วนี่
ยังควันดำอยู่เลย
เมื่อกี้มันไม่มี เปลวเพลิงแล้วนี่ ตอนนี้ถ้าควันขึ้นอย่างนี้คือมันดับแล้ว เขาว่าถ้าไม่มีเปลวเพลิงคือมีควันอ่ะมันก็ใกล้จะดับแล้ว น้ำเริ่มจะเอาอยู่แล้ว